สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอเช่นเคยนะครับ วันนี้เอจะพาทุกคนมารู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอแกลงจังหวัดระยอง นั่นคือหาดน้ำแดงครับผม สายท่องเที่ยว สายถ่ายรูปไม่ควรพลาดครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือชายหาดครับ ที่น้ำลดลงไปประมาณ 200 เมตรครับทุกคน เวลานี้ก็ประมาณ 17 นาฬิกาครับทุกคน เป็นช่วงเย็นครับ บรรยากาศเย็นสบายครับ สำหรับใครที่มีโอกาสได้มาระยอง ลองแวะมาเที่ยวกันดูนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และนี่ครับทุกคน เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ ที่เอตั้งใจจะมาถ่ายตรงนี้เลยครับผม บอกเลยว่าถ่ายรูปออกมาได้สวยมากๆครับทุกคน ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเอด้วยนะครับ คลิปหน้าเอจะไปที่ไหน จะรีวิวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้ทุกคนนะครับ